สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาบ้านบากมาบ้าน พี่ชาย มาเล่นกับพี่นาง
เออมามา
มาเล่นกับพี่นาง พี่นางสิพาไปเบิงหน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ว่าซั่น โอ้หน่อไม้นี่สิใหญ่ส่ำใดเนาะหน่อไม้นี่เนาะ เอาหน่อไม้ฝากน้อง
เดี๋ยวหาเสียงกันเด้อ
อ่าไปหาเสียมไปหาเสียมบ่มาโค้งติล่ะค่ะนี่ บ้านเฮาบ่อึดอยากอึดกินเด้อค่ะนี่เด้อ
มาคุ้งตายแรง
เออบักฮุงพุ่นน่ะบักฮุงก็บ่อึดบ่อยาก นี่เผือกพร้อม
เผือกกระตายอึดตาย
เออเผือกเผือกกำลังสีงามค่ะนี่
งามกระ
เผือกกำลังสีงาม บักพร้าวก็กำลังเป็นหน่วย อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบพอเพียงค่ะตอนนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีต้องอยู่แบบพอเพียง
ว่าจะได้จะก้อยขึ้นเมื่อละพุ่นน่ะ
เบิ่งมาดหน่อไม้อีหยังขึ้นใหญ่แถพี่นาง ปาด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 ผุนน่ะหน่อไม้แหม่ อุ้ย
บ่ได้ย่างเข้าสวน
เออ ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ โอ้ยเอาหน่อไม้ฝากน้องว่าสัน
น้ำมันหวานไปแกงขี้เหล็ก
เพิ่นน่ะปาดพุ่นน่ะพุ่นพุ่นเบ้ยหน่อไม้แหม่ โอ้โอ้โอ้
พี่นางยาต้องไปเบิ่งแน่นี่
อืมเบิ่งแน่นี่น่ะใส่ล่ะพี่นางปาดเบิ่งแน่พุ่นน่ะแหม่หน่อไม้แหม่
อืม
นี่ล่ะบ้านอยู่บ้านเฮาบ่อึดอยากอึดกินค่ะนี่
บ่มีคนกิน บ่มี
อืม
บ่บ่อึดจนบ่มีผู้ใดกิน
เออ บ่มีคำว่าอดตายค่ะ
จ้า ปะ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 
เบิ่งแน่นี่
ข่อยบ่ได้เข้าสวนได้นี่
ปาดคือยาว
เจ้า จะเอาไปต้มเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้สมน้ำเนื้ออาเด้อ มันยาวกับสร้างมัน
ปาดเบิ่ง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 พุ่นน่ะพี่น้อง บ่ได้อึดอยากอึดกินนะค่ะอยู่บ้านเฮา มันตีนี่ ได้ซื้อแต่น้ำปลาจ้ะนี่ได้ซื้อแต่น้ำปลากับผงชูรส
หามา
เออ แกงหน่อไม้เนาะค่ะนี่โอ้ยนี่
นะ แซ่บเด้
แน่พุ่นน่ะแซ่บเด้นี่หน่อไม้พุ่นน่ะ
หน่อไม้
เบิ่งแน่ อืม เบิ่งกล้วยนี่ค่ะนี่กล้วย
ไทยเบิ่งปลาหยาปลาหยาเอาวัวมาเลี้ยงเด้อนี่
เออเบิ่งแน่นี่งัว
วัวบ่วัวก็บ่มีเงินซื้อ
เว้ยนี่ล่ะค่ะนี่เบิ่งตีนี่ โอ้ย ไปเก็บเห็ดมาจ้ะ
นี่ย่างไป
ไปเก็บเห็ดมา ได้เห็ดละโงก
วัวตายแรงสิ
เออ ได้เห็ดละโงกมา โอ้ หลายคักค่ะนี่หน่อไม้ อืม
มา
พูดนะ เอาหน่อไม้ฝากน้อง
มีหยังฝากเนาะ
อืมบ่มีหยังฝากเลยเอาหน่อไม้ฝาก
บักเขียบกับบ้านในแกวางหันนี่
เออ
ฟังบางหันบักเขียบบาดนี้มันหมดละ
อืมบักเขียเบิดสุด
หมดสุดมันกำลังถึงเป็นซุ่มมือใหม่ หุ่นเครือกล้วย
เครือกล้วยก็ใหญ่ค่ะค่ะนี่ เบิ่งพุ่นน่ะ บ้านพี่สะใภ้ อยู่บ้านบากค่ะนี่ นี่เบิ่งดูนี่พี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ บักพริกเด้อค่ะนี่บักพริกกะเลียงนี่เบิ่งกล้วยดิค่ะนี่ เบิ่งเครือกล้วยเด้อค่ะนี่ อยู่บ้านเฮาบ่อดตายค่ะอยู่บ้านเฮาบ่อดตาย บักฮุงก็กำลังเป็นหน่วย หวัดดีพี่น้องแน่หลานชาย หวัดดีพี่น้องแน่ เนี่ยพี่น้องทั้งต่างประเทศคือกันเนี่ยนะนี่ เบื้องนี่สภาพสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยครับ ดอกไม้ก็สวย สวยมากอันนี้ก็ทาง ทางเขาวัดบ้านบากค่ะนี่ วัดป่าบ้านบาก ที่ลูกชายเพิ่นเคยมาบวชอย่างนี้อยู่นี่ วัดป่าบ้านบาก